สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นมุกนะคะจะพาเพื่อนๆมาเจอกับ บอนเก่าหายากอีกตัวหนึ่งนะคะ บอนอ่าบอนสีตัวนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะ นี่ นี่นะคะจะเป็นกาบแบบนี้ขึ้นไปเลยนะคะ นี่ มีนามว่า ตะเคียนทองนะคะบอนสีตัวนี้มีชื่อว่าตะเคียนทองนะคะเป็นบอนกาบนะคะแต่บางอันก็หลุดกาบไป แบบอันนี้ก็คือหลุดกาบเดี๋ยวใบใหม่เขาขึ้นมาเขาอาจจะมีกาบนะคะเหมือนเหมือนแม่เขาเนี่ยนะคะเหมือนต้นแม่เขาเนี่ย ที่พออ่า แตกออกมาใหม่ก็จะเป็นกาบเห็นไหมคะมีหน่อแทงขึ้นก็เป็นกาบ ใบใหม่ขึ้นเขามาก็อาจจะเป็นกาบ เพียงแค่เราเลี้ยงรวมนะคะเราไม่ได้เลี้ยงแยกเขาไว้กาบเขาก็เลยหลุดไปแบบตัวนี้ มีกาบแล้วก็ไม่มีกาบขึ้นมา นี่นะคะ บอนสีนางตะเคียนทองคือ จะหายากมากนะคะ แล้วก็ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือกระดูกเขานี่คือจะเป็นสี แดงขอบเขียวนะคะ นี่ ขอบเขียว ดูกระดูกเขานะคะจัดทรงได้แบบสวยมาก ใบเรียวนะคะใบเรียวยาว นี่ อันนี้เป็นบอนสีตะเคียนทองนะคะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการแบ่งไปเลี้ยงปิ่นมุกก็สามารถแบ่งให้ได้นะคะประมาณสี่กระถางนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเสน่ห์บอนเก่านะคะนี่ อันนี้คือต้นแม่เขาที่แยกออกมาได้ ลูกอ่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะลูกเขา ออกมาแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นบอนสีที่ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นบอนสีที่สวยมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะบอนเก่าหายากนะคะ ให้เพื่อนๆได้มาดูทรงใบเขาแต่ปิ่นมุกชอบชอบตรงกระดูก ชอบตรงกระดูกเขามากเลยนี่นะคะกระดูกเขา เป็น เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ ชอบสะสมนะคะมีเยอะเท่าไหร่ก็ ไม่อยากไม่ค่อยอยากปล่อยขายเท่าไหร่ นี่ นี่นะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนางตะเคียนทองนะคะ แล้วก็ ให้ดูบอนสีแยกใหม่ อันนี้พระลักษณ์นะคะ อันนี้บอนสีพระลักษณ์เพิ่งแยกออกมาได้สี่กระถาง นี่ ก็แยกแยกออกมาไว้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนบอนสีเขาได้ฝนเขาก็จะแตกหน่อไวนะคะ ก็จะสวยเป็นช่วงเวลาที่อ่าเขาเรียกว่า สวย เป็นช่วงหนึ่งของบอนสีที่ สวยแตกหน่อไวเจริญเติบโตดีนะคะ ช่วงนี้ นี่สำหรับวันนี้ Pinmook ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย